อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า A Universal Time กันอีกเช่นเคยนั่นเอง ห่างหายไปนานเลยนะสำหรับในส่วนของ map นี้นั่นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็คือในส่วนของไอ้เจ้า map A Universal Time เนี่ยคือเขาได้มีอัปเดตนั่นเองคุณผู้ชม อัปเดตในส่วนของการเพิ่มด่านแบบว่าเปลี่ยน map ใหม่อ่ะประมาณนี้แล้วก็มีระบบ New Setting เข้ามา แล้วก็ในส่วนของอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยเขาก็ทำการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานั่นอีกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรนะ พามาสำรวจในส่วนของ map ก่อนละกันนะคะว่า map ใหม่ที่เขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันบ้าง แล้วก็โซนต่างๆ ของพวก NPC เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงเนาะ โอเค แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาสำรวจตรงนี้ก่อนละกันนะคะ อันนี้จะเป็น Station A ก็จะเป็นการที่แบบว่าเราเกิดตรงนี้กันหมดนะคะคุณผู้ชมเริ่มต้นมาเนาะ อันนี้จะเป็น Tutorial NPC ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม โอเค ขออนุญาตเก็บก่อน นี่จักรยาน เราสามารถอันนี้ได้เลยใช่ไหมโอเค เราต้องใช้เงินนะคะในการซื้อ 3,500 โอเค จักรยานมาสิ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูซิบรรยากาศ บรรยากาศคือมันอยู่ในธีมเมืองหมดเลยนะฮะ มี chest เดี๋ยวดูซิ เปิดได้อะไร arrow มานะคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆได้เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน arrow แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน stand โอเค เดี๋ยวเราจะพามาสำรวจดูในส่วนของด่านก่อนนะฮะ อ้าว ติดได้แค่นี้เหรอ โอเค มันจะมีบางครั้งก็แบบว่าอันนี้ไปเลยนะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ โอ้โห บรรยากาศนี่คือแบบใช้ได้ โอเค อันนี้จอนี่จะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม จอนี่เจอสตาร์ โอเค เนี่ยบรรยากาศหรือว่าเพลงเนี่ยคือเขาเปลี่ยนหมดเลยนะคุณผู้ชม นี่คนนี้ก็ที่อันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปสำรวจนะ ข้างบนสามารถขึ้นไปได้ด้วยชรึบนี่ โอเค อันนี้ก็จะเป็น quest ที่อันนี้ใช่ไหมอันใหม่ที่อัปเดตที่แล้วเนาะ โอเคอยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม ขึ้นมาได้เลยนะ อันนี้จะเป็น Stark Dark จะอยู่ตรงนี้ อาจารย์โกโจอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม โกคูจะอยู่ข้างบนนี้เลย อันนี้คืออะไรเอ่ย ฮิมไหนดูซิ get out of my sight โอเค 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 ออกก็ได้นะคะ โอเค โอ้โห บรรยากาศคือสวยงามมากข้างบน ไหนลองสำรวจดูซิ อันนี้ก็จะเป็นขี้รัว ขี้รัวจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค นี่ขี้รัวถ้าทุกคนจำกันได้จะมี quest อันนี้อยู่ อันนี้คือมันจะอยู่ในธีมญี่ปุ่นเลยนะ นี่บรรยากาศคือแบบสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดูไปสำรวจข้างบนดูนะ โอเค โห ดูดิ ภาพอะไรคือแบบเพลงคือมันเข้ากันหมดเลยอะคุณผู้ชมอัปเดตครั้งนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการดึงดาบดาวซอสออกมาใช่ไหม ส่วนตรงกลางจะเป็นบอสอาร์เลอร์นั่นเองอัลเทอร์อัลต้าใช่ไหม โอเค สามารถมากดตรงนี้ได้เลยเนาะ จะอยู่ตรงกลาง โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจกันต่อ นี่โอ้บรรยากาศคือดีมาก มา เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ดูซิพวกตามซอกตามหลืบนี่คือแบบมันก็ด่านใหญ่มากเหมือนกัน ไหนดูซิตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ข้างในนี้มีใครวะ ข้างในนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อ เข้ามาตรงนี้นะคะ จะมีช็อป NPC อยู่ตรงนี้เลย โอเค ไหนดูซิ ขายเหมือนเดิมไหม ก็เหมือนจะขายเหมือนเดิมแล้วจะมีไบค์ อ๋อ 5,000 โอเค กระดูกนะคะ แล้วก็ธนู โอเคเลย ปะเดี๋ยวเราลองสำรวจกันต่อเลยนะคุณผู้ชม คราวนี้จะเป็นการสำรวจด่านใหม่ก่อนเนาะ ตรงนี้เนี่ยจะมีพวกแบบ NPC ใส่หมวกเบอร์เกอร์ <laughs> โอเคอยู่นะ อ่ะ โอเค ไหนดูซิข้างในนี้มีอะไรสามารถเข้าไปได้หรือเปล่า มันจะยังไม่ได้นะ ส่วนตรงนี้ตรงกลางอะไรก็จะมีเป็นพวกแบบเกล็ดหิมะด้วยเนาะ นี่ เป็นไง โอเค นี่ บาหลวงพุชี่ นี่เกล็ดหิมะ คือสวยงามมากๆ นี่ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม โอเค สำรวจด่านกันต่อนะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ดีโอจะอยู่ตรงนี้เลย ชึบ นี่ดีโอ ต้องดูตามซอกตามหลืบดีๆนะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยน map ใหม่แบบเกือบทุกครั้งแล้วคือด่านใหญ่มาก โอเค อันนี้คือเราดูแล้ว อันนี้คือใครวะเมื่อกี้ จอห์นนี่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวดูซิตรงกลางนี้คือโห มีเป็นทางแยกด้วยนะคะ ก็จะมี NPC มีหีบอีกแล้ว เก็บอีก อ่ะ สิ่งที่ได้มาก็คือ ได้เงินมาหรือเปล่า น่าจะได้เงินมานะใช่ไหม ตอนนี้มีอยู่ 42,000 ยูคอยเลยคุณผู้ชม โหโห อย่างเยอะเลยนะ เยอะอยู่ โอเค นะสำรวจกันต่อ ไหนดูซิข้างในนี้เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ ชรึบปั่นจักรยานนะคะ โอ้โห บรรยากาศชมเมือง แล้วรอบเมืองนี่เป็นอะไรที่แบบดีมากๆ NPC หัวเบอร์เกอร์อีกแล้ว ไหนดูซิ ตามซอกตามหลืบตรงนี้มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ โอเค โอ้โห ห่างหายไปนานเลยนะสำหรับในส่วนของแบบนี้เราก็ต้องขออภัยด้วย โอเค ส่วนตรงนี้จะมี ไจโรใช่ไหมไจโรจะอยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม นี่ตรงนี้ก็จะเห็นแบบทะเลลงไปข้างล่างได้ด้วย เป็นชายหาดนั่นเอง เอาอีกแล้ว อุกกาบาตใช่หรือไม่เนี่ย อ่ะ โอเค นี่ได้ arrow มา โอเค อุกกาบาตส่วนใหญ่จะอยู่ตรงชายหาดเนาะ มาอันนี้ตรงนี้ได้เลย ชรึบ อ้าว อันนี้ผ่านไม่ได้ กระโดดขึ้นไปเลยละกัน อึจะอะ อะจะอะ เดี๋ยวดิ ดีโอ เดี๋ยว ไบ เดี๋ยวดิไอดีโอ เออขอบคุณมาก <laughs> เดี๋ยวดิทำไมต้องเป็นเราด้วยเนี่ยไอดีโอ เออหือ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ホワイトスネーク。
นี่แน่ทำอะไรดีโอโอ้โหมันโหดร้ายจริงๆเลยเนี่ย ทำไมต้องเป็นเราด้วยนะคุณผู้ชมประเด็น
このディオは全ての生物や全てのスタ
ประเด็นคือ <laughs> ดูอย่างซวยเลยคุณผู้ชมคือแบบขับปั่นจักรยานอยู่ดีๆนะคะก็คือโดนดีโอทุบตายเลยโอ้ my goodness อย่างแย่โอเคเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับไปดูสำรวจใหม่ก็ได้นะคะโอ้โหอย่างจบเลยคุณผู้ชม ตายอย่างอนาถนะคะตายเพราะบอสดีโออย่างเดียวเลยโอเคตรงนี้ขึ้นไปได้อ้าวหล่นอีกโอเคขึ้นมาอีกรอบนึง ไหนดูซินี่ไงคุณผู้ชม ไอ้เจ้าบอสเมื่อกี้ที่เราผ่านไปนะ โอเค ข้างบนนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ นี่ ขึ้นมาได้ชึบ โอเค บรรยากาศถือว่าดีมากเลยคุณผู้ชมยกเว้นเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้คือไม่ดีเลยนะโดนอยู่ดีก็โดนทุบเฉยเลย <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการ re stand กันเลยดีกว่าแล้ว stand storage นี่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ホワイトスネーク。
อ๋อ stand storage น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ อ่ะ เก็บ stand หน่อย ก็ในส่วนของ stand เนี่ยก็จะยังมีแต่แค่แบบพวกนี้อยู่นะคุณผู้ชมก็จะยังไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนในส่วนของ stand กันบ้างดีกว่ามาเปลี่ยนแบบเปลี่ยนบ้างเพราะว่าเราแบบไม่ได้เล่นนานแล้วอะเนาะ
スタープラスラ。
โอเคสามที่น่าลาก่อนนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแกก่อนเดี๋ยวไปหาบัตรหลวงผู้ชีก่อนคุณผู้ชม ชบไปเลย โอเค บัตรหลวงผู้ชี เขาเปลี่ยน stand หน่อย reset stand โอเค นี่แน่ มาขอเป็น stand ดีๆหน่อยละกันนะ ชรึบ ปักเลย โอเคสิ่งที่ได้ก็คือ
スタープラスラ。
หลีกแล้วหนึ่ง <laughs> เอามาทำไมเนี่ยโอเค reset ไปนะคุณผู้ชม ชรึบ arrow คันที่สอง ขอแบบดีๆหน่อยมีทักด้วยนะฮะเดี๋ยวใจเย็น
ホワイトスネーク。
White Snake เรามีแล้วนะเพิ่งไปเก็บเมื่อกี้เลยไม่เป็นไรค่ะเรารีสุดท้ายแล้วกันนะคุณผู้ชม ชุบนี่แน่ คือเพลงแบบบรรยากาศมันมุ้งมิ้งมากมากเลยคุณผู้ชมเหมาะกับด่านมาก โอเค อ่ะปักอีกรอบนึงรอบสุดท้าย สิ่งที่ได้ Way of the Yakuza ฮะ เดี๋ยวดิ เราได้มาอะไรเป็นอะไรวะ เดี๋ยวขออนุญาตลองดู skill นะคุณผู้ชมรู้สึกได้ถึงความแปลกๆ Daily Quest NPC ตรงนี้มี Daily Quest ด้วย โอเค ไหนๆก็นี่จะ Block Damage 500 ต้องทำการ Block Damage เป็นจำนวน 500 Damage นั่นเอง โอเค เดี๋ยวจะลองดูนะคุณผู้ชม ในส่วนของอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราได้อะไรมาเหมือนกันนะ เออ โอเค เดี๋ยวเราค่อยอันนี้ละกันเนาะ โอเคไหนดู quest สิ quest บางอันนี่ก็คือแบบยังทำไม่เสร็จเลยนะ โอเค skill E ก่อน Miss มีพลาดด้วยนะ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ไหนดูดิ ต่อยแบบปกติ นี่เน่ต่อยไปหน่อย แจ๊บอ๋อ Shadow Dio อ๋อ โอเค เป็นในส่วนของไอ้เจ้า Shadow Dio นะคุณผู้ชม โอเค โอเค นี่ skill E blocking damage เราต้องลองกับไอ้เจ้า dummy พวกนี้แล้วค่ะ เออ เป็นไง Shadow Dio เรามีแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชม Shadow Dio โห จบแล้ว อึ๊บ ตีไปนะคะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการอัปเดตนั่นเอง คือมันเป็นอัปเดตเล็กๆนะ ก็คือการที่เขาเนี่ยได้ทำการรีในส่วนของแบบนั่นเองให้เข้ากับธีมช่วงวันฤดูหนาวนั่นเองนะคะ หรือว่าคริสต์มาสนั่นเองเนาะคุณผู้ชมแบบบรรยากาศพวกเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเขากำลังพัฒนาอยู่นั่นเองให้แบบเข้ากับธีมอยู่เนาะ แล้วก็พวกอัปเดตครั้งหน้าเขาบอกว่าจะมีในส่วนของอัปเดตใหญ่ๆอีกครั้งหน้าในอนาคตอีกนั่นเอง แล้วก็ให้เราเนี่ยติดตามกันได้เลยนั่นเองนะ อ่ะโอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ บรรยากาศเนี่ยบอกเลยนะคะว่าสวยงามมากๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนนะฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม